ได้ได้ยูชาร์กสวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเป็น deck ยนต์ตามไม่เตนะครับก็มาดูการซิมารีวิวนะมาดูกัน ตัวเริ่มเราจะเป็นตัวไหนก็ได้ตัวเริ่มอันนี้ติด มันติดยนต์ตามไม่ติดไงก็คงเป็นตัวเริ่มนี้ แล้วก็ใส่คลิก คลิกห้านะครับแนะนำ และคลิกและรอเจ็ด รอเจ็ดใบนะแล้วก็ฮิวสี่จากชุด V ไอ D V S ศูนย์ หนึ่งว่าไปทำไมใส่รอเจ็ดเพราะว่า บนมือเราก็ต้องมือหนาเกรดสามมันใส่เยอะนะครับก็ผมใส่ข้างๆเยอะหน่อยนะครับ ให้ผมใส่มาเท่านี้แหละ เกรดสองก็ใส่เอ้ยเกรดหนึ่งใส่สิบสองใบนะครับตัวนี้จากชุด D V S ศูนย์ หนึ่ง ก็อันนี้ลงมาช่องแวน นี่ normal unit หนึ่งใบเอาไว้ใต้กองนั้นจั่วหนึ่งถ้าเลือกถ้านำเกรดสามไว้ใต้กองจั่วอีกเพิ่มหนึ่งก็คือสมมติว่า อ่าถ้าเราเกรดสามไว้ใต้กองจั่วเป็นแล้วบวก ride deck เอ้ยไม่ใช่ บวกอ่าตัวเริ่มก็จั่วสามนะครับเป็นตัวค่อนข้างเพิ่มมือได้นะครับ เริ่มแรกก็ใช้ตัวนี้เลย ต่อไปจากชุด V E B T ศูนย์ แปด ก็เปิดห้าหาเกรดสามปกติทั่วไป แล้วส่งไปจากชุดเป็น promo เทคนิคค่อนข้างที่เมื่อ boost ให้ rear หรือ van เมื่อนี้ boost หรือ vanguard หนึ่งใบบวกหมื่นนะครับก็ค่อนข้างที่ดีด้วยนะครับก็ให้หมดใส่ไปเท่านี้แหละ เกรดสองใส่แปดใบนะครับ อันนี้จากชุด D V S ศูนย์ หนึ่ง ก็อันนี้เราถูกค้ำไร้แค่สามทิ้งมือหนึ่งใบคุณได้รับมียันที่กีฟอร์สเอาไว้ช่องแวนนะครับข้างก็มีให้แวนไปเลย และเทคตาราง R ออโต้เออตลอด turn แล้วก็ช่องเลกาใน turn คุณฮาวาย marker ของคุณมีอยู่อยู่นี่บวกหมื่น บวกมันหนึ่งหมื่นนะถ้ามี marker สามใบเลยมากหน่อยเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งก็ไปบวกอีกสองหมื่นนะครับ ต่อไปจากชุด V B ศูนย์ แปด ก็ อันนี้เผื่อเราไม่มีตัวนี้เราอันนี้ไล่ตัวนี้แทนเพราะว่าตัวนี้มาบอกว่าช่องแวนเมื่อนี้เมื่อเกรดสามทั้งหมดได้ชิวบวกหมื่น แล้วก็ อ่า auto ช่องในการเมื่อโจมตีทำให้อยู่นี้บวกหมื่นเมื่อจบ turn การต่อสู้ค่าทำเลยไทยอยู่นี้จบการต่อสู้นะครับ หรือเราต้องรอไคจูก่อนนะครับว่าจะเล่นได้แต่เราขอเล่นสายนี้ก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรเลย ต่อไปไดยูชาก็ ไดไคเซอร์จากชุด D V S ศูนย์ หนึ่ง ก็เทคนิคค่อนข้างดีก็อยู่ช่อง rear guard แนะนำและถ้าอยู่นี่ถ้าอยู่นี้เป็น สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปอยู่นี้บวกคลิก และแถวหน้าช่องในช่องแวน เมื่อจบกันเมื่อจบการสู้กันได้เช็คเกรดสามหรือสูงกว่าถ้าเจอใจเช็ค ความสามารถของคู่แข่งที่มีความสามารถพิทักษ์ลงช่อง rear guardian คาราบาหนึ่งเลือก rear guard เอ้ยเลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบสักความสามารถไฮคู่แข่งจากนั้นถ้าอยู่ที่ช่อง rear guard เอาเข้า soul นะครับข้างๆที่ดีนะครับต่อไปจากชุด วี อี พี ศูนย์แปด ก็ เอาไว้หาเกรดสามตัวนี้นะครับ ต่อไปจากชุด V V E P ศูนย์แปด อันนี้ บี ที นะ อันนี้ วี อี พี ไอตัวนี้ข้างๆที่ดีก็คือคล้ายๆกันเหมือน unit เกรดสองไอรถถังเลยนะครับ ต่อไปจากชุด วี อี พี สิบศูนย์สอง ก็ อันนี้เอาไว้เผื่อว่าเมื่อตัวต่อสู้ได้อะไรตัวนี้ก็แทนน้ำบวกหมื่นนะครับ ข้างๆนี่ดีด้วยนะครับ เป็นบนใส่กันเท่านี้แหละมาดู combo กันเถอะ โอเค มาดู combo ขออนุญาตเซตมือนะครับ เริ่มเริ่ม turn แล้วเราจั่วแล้วเราแล้วเป็นตัวนี้ เราโจอีกที เราจะเลือกเกรดสามจะเอาไว้ใต้กองให้แนะนำนี้ไว้ใต้กองนะครับ แล้วโจอีกสองใบนะครับ อ่าประมาณนี้แหละ เพื่อมือเราจะได้เป็นเจ็ดใบ และทางการตีขออนุญาตนี้ แล้วก็ life check ก็ไม่มี คู่แข่งตีมาสองรอบ damage damage เริ่ม turn มารอ ride เป็น นะครับ แล้ว call มันอะ แล้วก็ call นี่มานะครับ แล้วก็หมื่นแปดที่สิบแปดตี van แล้วก็ ride ได้เช็ค ก็ไม่มีนะครับก็หมื่นแปดก็ตีว่าไป เข้าแข่งตีมาโลกาสักสองใบก็สามใบได้ไหมมั้ง damage check ก็ว่า stand and draw ride มีมาจี้กิฟต์คนแนะนำก็ฟอร์สวันดีกว่าแน่นอนเอาฟอร์สข้าง จากนั้นเทค ถ้ามือถูกทิ้งถ้าถูกไล่ทับทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งทิ้งเป็นอ่า ทิ้งเป็นนี้ ฟอร์สไฮเวทเอาฟอร์สทูนะครับแนะนำ แล้วก็เทคกระบาลหนึ่งอยู่ดีแทนหน้าบวก สามบวกหมื่นนะครับเป็นสองหมื่นสาม สามเอ็ดสี่เอ็ดตีแวนก็ได้เช็ค วันเช็คคลิกแวนสองข้างนะครับเป็นสามคลิกแล้วก็ตีก็ต่อสู้ เปิดเจ็ดหาเกตสามนะครับ ไม่มีก็สับกองนะครับ ตอนนี้ก็สองหมื่นห้าตีไอ้สองหมื่นตีแค่นั้น คู่แข่งคู่แข่งตีมาก็รอกานี้ กาไปปุ๊บ นำไปเช็ครอแวนจั่วหนึ่งก็ต้องการจั่ว ก็ว่าไปก็ stand and draw แล้วการ call นะครับเอาไว้เจอ พี จี นะครับ คอ คอสกิลเปิดห้าหาเกสาม เอาตัวนี้ เราทิ้งไปนี้นะ อยู่แถวหน้ากับบวกหมื่นนะครับ สองหมื่นสามสิบสาม สามหกตีแวนก็ว่าไป อันนี้ ที่สาม ที่สามมาบวก สิบแปด สี่เอ็ดตีแวนกูยิง เช็คกับเช็ครอ ทางแวนข้างทางรอข้างนี้แล้วจั่ว จากนั้นก็สกิลเปิดเจ็ด หาเกสารสองอาขออนุญาตนะครับ หนึ่งใบขึ้นมือ เป็นแบบนี้ จากนั้นเราทำการทิ้งมือสองใบ ไลท์เป็น ดูชาล่างสอง ปริ้ง เอฟฟอร์ทูให้ข้าง แผ่นหน้าบวกหมื่นนะครับ เป็นสองหมื่นสองหมื่นสามตีแวนพีจีการคู่แข่งการพีจีแล้วเราเช็ค ดับเบิลเช็ครอส่งข้างนี้จั่ว จากนั้นเทคใบนี้เมื่ออ่าคู่แข่งการพีจีก็เจอเคสเจ็ดสามก็ได้ว่าหนึ่ง เอาเข้าโซยิงแดมนะครับ แล้วก็ อันนี้สองหมื่น สองหมื่นแปดตีแวน โอเคคอมโบมานี้เด็ดถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับผม